สวัสดีครับ คุณกำลังรับชม Hero Channel ถ้าวันนี้ภาพมันจอดับๆก็ไม่ต้องแปลกใจอะไร เพราะว่าวันนี้ ผมมาพูดเพื่อจะมาประกาศว่า ขอปิด Channel ซึ่ง Channel ผมที่ผมปิดเพราะไม่ได้ว่ามันดังอะไร ผมทำเพื่อความสนุก แต่ว่า Channel นี้ผมเปิดผ่านทางโทรศัพท์แล้วผมได้โทรศัพท์ใหม่ ดังนั้นผมจึงต้องขอประกาศปิด Channel อย่างเป็นทางการครับ และขอขอบคุณทั้งไลค์และ dislike subscribe อะไรแม่งไม่มีก็ตาม ขอบคุณครับ โชคดีครับ